สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เรียกว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวใหม่ที่จะวางจำหน่ายในช่วงเดือน
Vision around Xbox has really transformed over the years of people playing on multiple devices,
ตุลาคม ที่จะถึงนี้นะครับกับตัวแบรนด์ อาร์โอจี นะครับซึ่งในครั้งนี้เรียกว่าทาง อาร์ โอจี
transformed
จะมาเขย่าบัลลังก์ในทางด้านวงการเครื่องเล่นเกมพกพา
The vision around Xbox has really
ให้สั่น สะเทือนอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมพกพาในทางฝั่ง พี ซี เองก็ดี หรือว่าจะเป็นทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับต้องหันหยุดมาดูนะครับเพราะว่าทาง อาร์ โอ จี นั้นได้มีการร่วมมือนะครับกับทางแบรนด์ชั้นนำอีกเช่นกัน
The vision around Xbox has really transformed over the years of people playing on multiple devices,
นะครับในทางด้าน ฟากฝั่งของวงการวิดีโอ เกม กับ แบรนด์ที่ชื่อว่า Xbox นะครับก็เลยกลายเป็นตัว เครื่องเล่นเกมพกพาที่ชื่อว่า
playing anywhere.
Know
อาร์ โอ จี
players want.
Xbox Ally
They want to game on their own terms.
นะครับออกมาโอ้ โหเรียกว่า
This was the number one request from
ปล่อย teaser ออกมาประมาณสี่
We're working in close partnership with
นาทีนะครับในช่วงงานเทศกาลเกมคอม
on a brand new
ก็ต้องบอกเลยว่าร้องซีดเลยนะครับกับตัวรูปแบบการทำงานที่เราจะได้เห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจนะครับของเหล่าทีมงานของทาง อาร์ โอ จี เองนะครับที่ร่วมมือ
Feels like we're finally hitting an inflection point now where
กับการสร้างเจ้าตัว เครื่องเกมพกพาตัวนี้ ร่วมกับทางทางฝั่ง
I'm able to take the game that I'm playing on my
Xbox นะครับเราก็จะเห็นเลย ว่า
P C gaming rig and take it with
ตัวการพกพา
mobile device.
การใช้งานเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้จะมี
Big question a lot of players have
การจับถือที่
how are P C games gonna play on handheld
เหมือนกับการจับถือตัวจอย controller มากขึ้นทุกๆวัน
Games are largely going to play like they do on
นะครับ ก็จะทำให้ตัวประสบการณ์ในการ เล่น
The Xbox Ally
ของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้จะไป โยกเล่นบนตัวแพลตฟอร์ม
The Xbox Ally X targets ten eighty p,
อื่นๆ ก็มีความคุ้นเคยมากขึ้นนะครับตัวสเปคต่างๆก็เรียกว่ามาด้วยขุมพลังของตัว
will perform
เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ แซด
the potential to hit up to a hundred twenty frames per second.
ทู นะครับ Extreme นะครับแรมมายี่สิบสี่
As frame rates rise and fall, variable refresh rate D R R, delivering
กิกแล้วนะ ตัวเกมระดับที่เป็น A ชัดเจนนะครับบอกเลยว่าเอาอยู่
visual experience.
นะครับเอาอยู่จริงๆ
Players can further fine-tune a variety of device settings in
แล้วก็การ Optimize ของตัว เกมต่างๆก็ใช้ตัว
from optimizing battery life
Armoury Crate นะครับในการ config ต่างๆ ใครที่ใช้
Armoury Crate
ตัว ROG Ally
settings
ก่อนหน้านี้ก็จะรู้นะครับว่าการ custom ต่างๆเนี่ย
silent mode
ผ่านเข้าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่อนข้างทำได้ดี
dark gaming session. Performance mode, so your battery life is optimized,
นะครับ การกดการใช้งานตัวปุ่มต่างๆ
and of course,
ก็คงจะมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ แล้วก็ ชูจุดเด่น
When we talk about optimizing for handheld, it's less about stripping games down
ของตัว เกมระดับที่เป็น A นะครับที่มี การ Optimize ออก มา
and more about ensuring playing the game on a handheld is as easy and effortless as possible.
นะครับเราก็จะ เห็นว่า จะมี
Games that run at thirty frames per second or above
รูปแบบ ของการตรวจสอบ นะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ ย
should perform well on
มีประสบการณ์หรือว่า
Games that hit sixty frames per second or above
ได้ สัมผัสกับตัวเกม ที่
carry a should perform rate on this device type.
ดีที่สุด นะครับกับการบ่งบอกไว้เลยนะครับว่าตัวเกมนี้นะ
Games that haven't been tested yet will have a performance check not available yet label.
ครับ เหมาะสมหรือว่ามีการ ตรวจสอบกับการเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกม
As more games are tested, updated, optimized for handheld, these labels will evolve over time.
อาร์ โอจี Xbox Ally ตัวนี้ แล้วนะครับ คล้ายๆทาง ฝั่ง
This is about giving players a device with no obstacles.
Steam Deck นะครับ ที่ ลงตัวโอ เอส Steam โอเอส
So one example is making sure that it's gonna work seamlessly with a controller.
นะครับก็จะมีการ Verify ในในตรงส่วนนี้เหมือนกัน
Are all menus and prompts working as intended?
ก็ถือว่า เป็นไปในทิศทางที่
Are those U I elements properly sized for the smaller screen?
ดี นะครับกับตัวระบบซอฟต์แวร์ของทางฝั่ง
Another example of an essential compatibility is having a gamepad keyboard.
Windows เขานะครับ ที่ก็เชื่อ ว่า โครงสร้างลักษณะแบบนี้ ก็คงจะกระจาย
If a game passes all these checks, they're considered handheld optimized and will be labeled as such.
กระจายไปกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวอื่นๆ ด้วย นะครับ แต่อันนี้อาจจะ ให้สิทธิพิเศษ
On the Xbox home screen, the wide and new handheld optimized channel that will curate these titles for players.
กับตัว แบรนด์อาร์ โอ จี ก่อน หรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องรอดูกัน นะครับ โอ้มี ชูจุดเด่น Roblox ด้วยนะ อันนี้อาจจะมองได้เลยว่าเจาะกลุ่มนะครับอบอกเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ให้บอกผู้ปกครองว่า ขอซื้อ ROG Ally X
Action F P S experience.
XBOX Ally หน่อย
Xbox Ally in the Dark Ages will be
นะครับ อื มเพื่อจะมาเล่น Roblox ในการใช้งานพกพา <laughs> อืม แต่มันก็เล่นตัวเกมแบบ Triple A ได้นะ ไม่ใช่ว่าเล่นตัวเกมแนวอินดี้ได้อย่างเดียวอ่าเรื่องของตัว Library นะครับอ่า part นี้
Game library
อืม
and how it
ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับ Library ต่างๆ ก็รองรับเกือบหมดนะครับ เพราะมันคือ พี ซี อ่ะนะครับอ่า พี ซี ทำอะไรได้ตัว ROG Ally นะครับ ก็รองรับตัวซอฟต์แวร์ในทางฝั่ง พี ซี ได้เหมือนกัน อย่างเช่น Steam Ubi Epic อี เอ นะครับ จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับอืม
My most recently used game
อืม แล้วตัวเกมต่างๆนะครับ ถ้า
everywhere I go,
อ่าใช้งาน
creating a
ควบคู่กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไปด้วยใช่ไหมครับ
You're gonna see games you've played on
ที่เรียกว่ามันมี สองแพลตฟอร์มนะ
But the P C native game,
ครับ อย่างเช่นตัว พี ซี Game Pass
you're gonna be able to play right there.
นะครับ เพื่อนๆก็สามารถโยกเกมนั้นไปเล่นบนทางฝั่งคอนโซลได้
Console only game, cloud.
หรือการใช้ตัวระบบ
If you're down in your basement and you wanna stream directly to the console you've got upstairs,
Cloud Gaming ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่าบ้านเราเนี่ยตัวระบบ Cloud Gaming เนี่ย
I'm able to continue to experience the worlds and characters that I love anywhere that I wanna play.
ของทางฝั่ง Microsoft กับ xCloud เนี่ย จะเปิดตัว ด้วยหรือเปล่า นะครับถ้าเปิดตัวมันก็จะยิ่งมี ความสมบูรณ์ในการเล่นตัวเกมมากขึ้น
This is gonna be awesome. Now we have a device that
เดี๋ยวว่าเล่นได้ทุกที่เหมือนกับนายใหญ่ฟิลสเปนเซอร์เขาบอกแหละ นะครับก็ต้องรอดูกัน ว่าเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้ มันจะ สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเครื่องเล่นเกมพกพาเนี่ยได้สั่นสะเทือนมากขนาดไหน นะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยนะครับที่ทางฝั่งแบรนด์ของ อาร์ โอ จี นะครับได้มีการเปิดเผยออกมาในช่วงงาน Gamescom นะครับซึ่งถ้าหากใครไปในตัวงานนี้ที่เยอรมันนะครับก็คงจะได้สัมผัส นะครับกับตัวเดโม demo อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเองก็จะมาเจาะลึกนะครับในเรื่องของตัว การใช้งานของเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้กัน นะครับว่า ความรู้สึก ของเหล่าคนที่ได้ไปสัมผัสในตัวงาน Gamescom มาเนี่ยเขามีความรู้สึกอะไรยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเองก็จะพยายามเกาะติด ตรงเนื้อหาตรงส่วนนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆกันนะครับเพราะระยะเวลาในการวางจำหน่ายกับในประเทศกลุ่มแรกเนี่ยก็คือช่วงวันที่ สิบหก ตุลาคมแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณเกือบเกือบจะสองเดือนนะครับก็ไม่นานแล้วส่วนประเทศไทยของเราเองนั้นน่าจะอยู่ใน tier ต่อไปนะครับก็นับรอไปเลยว่าไม่เกินอีกสามเดือนนะครับก็คงจะได้วางจำหน่ายของตัวเครื่องเกมพกพาตัวนี้กันนะครับก็ขอให้ วางจำหน่ายก่อนปีหน้าก็ได้นะครับก็จะได้ทำให้ตลาดของวงการวิดีโอเกมมันคึกคักมากขึ้นนะครับกับตัวเครื่องเกมพกพารุ่นใหม่จากทางแบรนด์ อาร์ โอ จี กับ rog XBOX Ally นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มาเจาะลึกในเรื่องของตัวขุมพลังอะไรมากนะ ก็ขอไว้ยกยอดในตัวคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาพูดเกี่ยวกับการคอมพอง compare กับตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาตัวอื่นๆกันด้วย นะครับเพราะอย่าลืมว่า PlayStation เองก็ มีแว่วๆมาแล้วเหมือนกันกับตลาดเครื่องเกมพกพาของเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ